คืนนี้ไม่มีใครตัดยางเลย คืนวันที่ แปดครับ เช้านี้วันที่เก้า เมื่อตอนหัวค่ำฝนมันตก ก็เลยไม่มีใครกรีด ของผมกรีดได้ครับ มันไม่เปียก แต่ก็มีความชื้นบ้างเล็กน้อยครับ จอกที่รับไว้นะครับ น้ำเต็ม ไหลดีครับวันนี้น้ำยาง อากาศ ไม่ร้อน ไม่อบอ้าว น้ำยางไหลดี ดูครับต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 ับ มีทั้งลูกเขียดมีทั้งกบร้องเต็มไปหมดคืนนี้ เช้านี้จะรอดหรือไม่รอดก็รอลุ้นกันแล้ว ไม่มีเพื่อนคุยเลยคืนนี้ คนเดียวก็ เหงา ธรรมดาครับ วันนี้ <coughs> ตีสามกว่าแล้ว ได้ครึ่งแปลงแล้วครับตอนนี้ ดูครับ <coughs> ไหลดีอยู่ ฟังเสียงครับ อึ่งอ่าง ลูกเขียด ร้องเต็มหมด มือเดียวครับมือเดียว เอ้ย